สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้ชานมในเซเว่นที่ตามหากันยากเหลือเกินนะคะ วันนี้ได้ลองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองกันนะคะ โอ้ แกะออกมาสีเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาล หอมๆมาเดี๋ยวเราลองมาแบ่งกันชิมนะคะ หายากก็ต้อง แบ่งกันอย่างนี้นะคะ ไอสัตว์ไม่เคยหลุดคอนเซปต์เลย แดกเป็นเป๊ะ ชนแก้วค่ะ ให้คุณบุ๋มด้วยนะคะ เชิญค่ะ หวานน้อย หอมชา
หอมมาก
อืม
อืมโอเค
อร่อยอยู่นะ
หอม รสชาติแบบหอม
เติมนะคะ เติมไหมคะ เออ หอมดีว่ะ ราคาจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ ประมาณ20กว่าบาทไหม
หอมหอม
แต่ว่าหายาก อันนี้ไม่ได้หาซื้อได้ในชลบุรีนะคะ ถอดสังขารไปถึง8ริ้วเลยนะคะ
หอม หอมรสชาติเข้มข้น
อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครตามเจอก็ลองชิมดูนะคะ แอบหายากนิดนึง บ๊ายบาย